เคยได้ยินเพลงนี้กันไหมคะ เรารู้หรือเปล่าว่าเพลงมันหมายถึงอะไร เพลงนี้มีชื่อว่ายูเมโวคาไนเตโดราเอมงค่ะ โดยเพลงเนี่ยจะเล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่สงสัยว่าถ้าหากเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะลืมเรื่องราวในวัยเด็กไปไหม แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็จะพยายามนึกให้ออกค่ะว่าฝันที่เคยส่องประกายของตัวเองนั้นมันเป็นยังไง และขอแค่มีโดราเอมอนอยู่ ความฝันนั้นจะต้องเป็นจริงได้อย่างแน่นอน และด้วยความหมายที่อบอุ่นหัวใจแบบนี้เนี่ย มันจึงถูกนำไปใช้เป็นเพลงเปิดให้กับม่อน เดอะมูฟวี่ หลายภาคมากๆ ก่อนที่จะเลิกใช้ไปในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เพลงนี้ก็ได้ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งในโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ เรื่องราวในโลกภาพวาด ซึ่งครั้งนี้โดราเอมอนก็จะมาพาเราเข้าไปสู่ดินแดนในภาพวาดและผจญภัยไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยสีสันและยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการ แถมภาคนี้ยังเป็น The Movie ครบรอบ สี่สิบห้า ปีของซีรีส์โดราเอมอนที่ทำรายได้ติด top ห้า ของ The Movie ทั้งหมดอีกด้วยนะคะ ส่วนภาคไทยเองก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ขนทัพนักพากย์มามากถึง ยี่สิบเอ็ด คน เป็นสถิติใหม่ที่มีนักพากย์มากที่สุดที่เคยมีมาเลย แล้วหลายๆคนก็เป็นมืออาชีพที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วด้วยนะคะ และเพราะครบรอบ สี่สิบห้า ปี เขาก็เลยมีการจัดงานนิทรรศการที่เข้าชมได้ฟรีมาฉลองกันด้วยนะ งานจัดที่เมเจอร์รัชโยธินชั้นหนึ่งลานฮอลลีวูดจนถึง สิบเก้า ตุลานี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมแวะไปดูงานและไปรับชมเรื่องราวในโลกภาพวาดกันได้นะคะ บอกเลยว่าเป็นมอน เดอะมูฟวี่ ที่ทั้งสนุกและเติมเต็มโลกแห่งความฝันได้ไม่แพ้เรื่องราวในบทเพลงเลยค่ะ เก้า ตุลานี้ที่เมเจอร์และทุกโรงภาพยนตร์นะคะ